มีคนร้ายพกปืนห้าหกคนและนี่จะเป็นรหัสหกพวกเราต้องดำเนินการ เอส อาร์ ที
ทุกคนรู้หน้าที่กันแล้วนะเอาให้เนียบ
เอาละไปเลย
เรียกศูนย์หกสอง King City Y Tax หกเราบินตรวจบริเวณถนนคาเนลตัดสายเจ็ด
ทุกทีมเตรียมพร้อมได้
รีบโทรตามหมอมาเร็วเรามีคนเจ็บตรงนี้ ไปต่อ
ระวังกับดักด้วย
วางปืนลง
ถ้าฉันสั่งยิงได้เลย
ร่วงไปแล้วแม่นมาก พร้อมจะลุยกันหรือยัง
มาค่ายเวรพวกนี้กัน
คุกเข่าลงเร็ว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 คุกเข่า
รีบไปเด็ดหัวไอ้มือปืนมาเดี๋ยวนี้วางปืนลงวางลงวางกับพื้น
หมดเวลาสนุกแล้วเว้ย
ไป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 แล้ว ยกมือขึ้นแล้วคุกเข่าลง ตำรวจนี่คือตำรวจอย่ายิงนะอย่ายิงวางปืนลง
รายงานสถานการณ์
ควบคุมสถานการณ์เอาไว้แล้วเปลี่ยน